โอเคครับผมตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่อุทยานป่าไม้นะครับผมกรมการปกครองร่วมมือกันมาเคลียร์สถานที่ก่อน มาเคลียร์ขยะชุดแรกออกไปนะครับผมชุดของวันนี้เลย นะครับ
เอาเรานึกว่าจะดึงเรา
โดนทิ้งแล้ว อะไรครับ นะครับตัวนี้ก็เยอะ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 กว่าตัวนั้นเพราะตัวนี้มันตัวยาวตัวใหญ่ นะครับก็เสสังมังคราจามินะครับผมก็คือลานั่นเองนะครับผม นี่ เจ้าหน้าที่อุทยานหน้าตาดีนะ <laughs> นี่ นะครับเอา ไง พอได้ไหมพอได้ไหม ทุกคน
โอ้ดูไม่ได้ครับป้าโชคใครโชคมันครับคุณป้า
โชคใครโชคมัน
เลี้ยงขึ้นมาแล้วคุณป้า
นี่ครับผม ตัวนี้เยอะผมเนี่ยเคลียร์ทุกวันวันที่ผมมา แต่วันนี้ให้เจ้าหน้าที่เคลียร์ แต่อันใหญ่ไม่เอาไป อันใหญ่เอาไว้ก่อนว่าอย่างนั้น แต่อันเล็ก นะครับผม
เอาไปกินต่อ
เสสังมังคลาจามิ เก็บไว้ก่อนแล้วถ้าทิ้งมันก็ เสียดาย ไฟแช็ก จริงๆถาดผมซื้อมาไว้ให้ใส่นะ ถาดอันละเป็นร้อยเลยนะโอ้โหถาดละร้อยเลยนะทิ้ง ไม่น่าเลยนะ เจ้าหน้าที่อุทยานมีผู้หญิงเยอะอยู่นะผู้หญิงก็เยอะนะ อันนี้ปลูกครับเขาปลูก
ไปออกไปเดี๋ยวไปติดป้ายข้างหน้า ตรวจเรียบร้อยไป
ล้วงไหแล้วล้วงไหแล้ว ปั๊บ สามทีแล้วเรียกอะไร นิ่งเลย ล้วงแบบเงียบๆนะ เจ้าหน้าที่อุทยาน เจ้าหน้าที่อุทยานก็เอาโชคเหมือนกัน ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เก็บธูปทีนี้
วันนี้มาแก้แล้วนะคะทุกคน
อันนี้มาแก้
ค่ะมาแก้
แก้อะไรครับ
แก้ไขขอไข่มา
อ๋อเอาไข่มาแก้บน
ใช่
ตกใจหมด นึกว่าแก้
ยังพูดไม่จบ
แก้มานี่มาแก้ ตกใจนะ
วันนี้เอาไข่มาแก้บนแล้วนะคะทุกคน วันนั้นที่มากับลูกสาวนะคะ ออกแค่ตัวเดียวนะคะแต่ว่าลูกสาว
คนดั งบ้านเขกน้อย
วันนี้เราก็
โอเคครับผม เจ้าหน้าที่อุทยานก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวธูปเดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกทีนึง นะครับ
พูดนะ โน่น ข้างกอไผ่นู่น ข้าง
ว่าจะดับนานนะไม่ดับสักทีอันนี้ เดี๋ยว มีน้ำไหมเนาะ ผมว่าจะ เดี๋ยวมันจะไหม้
เมื่อกี้เราก็ดับตัวนี้ไปแล้วเหลือตัวนี้ก็ยัง ไม่ได้ดับก็เลยกลับบ้านนะ
ของใครวะเนี่ย938 บายสีใหญ่เลยนะเนี่ยเผื่อว่าใครจะได้โชคนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่ถ่ายให้ดู
หมดได้เลยค่ะ ทีนี้บริการประมาณก็ใช้ไม่หมด
นี่ก็กำลังจุด นะครับ
แล้วแต่5หรือว่า9
ใครยกลงมาให้วะเนี่ย เอาให้ปักสูงๆไม่ปักอยากได้ปักที่ต่ำๆนะครับ นี่นะครับ กั้นสถานที่ให้แล้วนะครับตรงนี้ นี่ขนาดกั้นแล้วยังส่องนะเนี่ย ขนาดกั้นแล้วยังส่องนะ ส่องดูเก็บหลักฐานก่อนเผื่อว่ามีใครแอบข้ามไปหรือเปล่า นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ซูม10 เท่านะครับ
เบิ้งดังมันก็คือ
ฟืบ
เคลียร์กลับไปหมดแล้ว
มาซะแล้ว
ดีหน่อย
นึกว่าไม่กลับมาแล้ว
ก็จะตามมาอยู่
ใครจะตามมาอีก
ผมนี่แหละ
เอา
เมื่อกี้อันนั้น
ออกไปแล้ว
เป็นอะไรอ่ะ
ใคร
ไอ้คนผู้หญิงนี่นะ คือลงวันนี้หรอ
เขาก็มาไหว้นี่แหละแต่เขาก็
ไปเสียงดังหน่อย
ก็เลยไม่รู้ว่าเขาทำแบบว่าพิธีอะไรของเขานะเราก็ไม่เคยทำกันเลยไม่รู้ไงแต่ว่าขนลุกนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม งูเขียวตกลงมาจากบนโน้นอ่ะหลังจากทำพิธีเสร็จ
เอ้าเหรอ
ตกลงมาเลย
ตัวใหญ่
ไม่ตัวเล็กๆแต่เป็นงูเขียว แปลกนะมันก็แปลกอ่ะ
ใช่ครับ
แกร้องแบบเหมือนเรียกอ่ะมาเลยฟุ้งลงมาเลย แล้วเป็นงูด้วยถ้าเป็นอย่างอื่นตกลงมามันก็ไม่แปลกไงแต่เป็นงูตกลงมาไง
ได้ถ่ายไว้
ถ่าย ติดไลฟ์สดเลย
ถ่ายจริงแล้ว